สาวงามหมายเลข1นะคะ
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าน้องเหนือพาไม่หาปลาไหล ถ้ารักน้องรักนานๆแล้วน้องจะยังสุขสำราญยิ้มและเบิกบานและกอดขานทุกคืนทุกคืนเจ้า ขอบคุณเจ้า
โอ้ ยหมายเลข2ค่ะนางสาววริศลาแก้ววัญญามณีหรือว่าน้องงวง
ในด้ามมีนา ในป่าบีเข้า ในกระเป๋ากระเทยเท่าพี่ตังแบ่งปันนะเจ้า
เออ เออ
กราบสวัสดีเจ้ากราบสวัสดีนายอำเภอแต่เจ้านายกนะเจ้าแล้วก็ อันกับคณะกรรมการทุกท่านทุกคนนะเจ้า น้องวลิศลาแก้ววรรณมณีหรือน้องว้างานนะเจ้าอายุ33 ปี จะได้แรกก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องว้างานด้วยนะเจ้า คนขายกะลา หัวกับแบบบะแบงเลี้ยงแต่หัวสีแดงต้องหัวงานฟาร์มเจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้โห มาให้โดยเฉพาะว่าแต่คุณอนงคะเมื่อกี้
สวัสดีเจ้ากะเทยกะเทยกันว่ากะเทยปะใส่บ่าวน้อย กันว่ากะเทยมือบ่ยาวสาวบ่ได้กินจิ้นปิ้งเจ้า
สุดยอดมากนะคะ
งามหมายเลข 4ครับ นางสาวสุกัญญามาไกล
สวัสดีเจ้าเนาะ น้องคือสุริยามาไก่เจ้าเนาะมาไก่จริงๆมาจากจุมพรเจ้าอยากได้กระจอยเสียน้องเนาะถึงน้องจะแก่กดไปเนาะแต่น้องก็ให้ความสุขประชาชนได้ทุกคนเขาสบายอย่างนี้จ้ะเขาจะเสียน้องนะเจ้า วันนี้เขาถูกหวยวันที่หนึ่งนะเจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้ย
สุดยอดครับ
สวัสดีเจ้าผู้เข้าประกวดหมายเลข5รุษลาลินสิทธิมหาทรัพย์หรือน้องเมย์ วันนี้น้องเมย์ดีใจมากค่ะที่เข้า ร่วมการประกวดสาวประเภท2นะคะ น้องเมย์เกิดในเมืองปงน้องเมย์โตในเมืองปงยังไงก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปงช่วยโหวตให้น้องเมย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะต้อนรับเธอด้วยค่ะ นะคะโอ้วันนี้คุณอนงคะรู้
ผู้ส่งเข้าประกวดบ้านสอนพิเศษครูน้องสันป่าตองครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ร่างเป็นชายใจเป็นหญิง เรื่องจริงที่มันผกผัน ทุกๆคน เรียกขานฉันว่ากระเทย เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ทุกคนเจ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข6นางสาวภักจิรา โยสิตาธนากุล อายุ29ปี จบการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงใหม่ คณะครุศาสตร์ ปัจจุบันประกอบอาชีพครู อยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้าร้านชาโฮมชาบู และก็ สอนพิเศษครูน้องสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่ส่งเข้าประกวดเจ้า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เล็งเห็นความสามารถของสาวประเภท2ในอำเภอปงของเขาที่เห็นคุณค่าและเห็นพวกเขาอยู่มีความเท่าเทียมอยู่ในสังคมเจ้า ไม่มีดินผืนใดให้ไออุ่น เท่ากับดินผืนที่คุณยืนตั้งไข่ ไม่มีดินผืนใดมีความหมาย เท่ากับดินผืนสุดท้ายอำเภอปง112 ปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะคะค่ะเชิญเลยค่ะ
รักสัตว์ป่าดอยผาช้างแหล่งกล่าวอ้างต้นน้ำยมเที่ยวน่าชมดอยผาจิ ศักดิ์สิทธิ์วัดเขาชาราม โจทย์ของฐานถ้ำผาตั้ง ชื่อเสียงดังวังมัจฉา สวัสดีเจ้าน้องจื่อนางสาวมุกดานารินลักเจ้าชื่อเล่นชื่อน้องต้นน้ำอายุ 18 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่สกลอำเภอโป่งเจ้าระดับชั้นม.ปลายเจ้าป้อกำนันหอยทรงเข้าประกวดเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องผู้เข้าประกวดหมายเลข8เจ้า ชื่อน้องบุ๊กบิ๊กเจ้าณภัทรพีปาขัน ปัจจุบันอายุ27ปีเจ้า สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้คณะพัฒนาการท่องเที่ยวเจ้า น้องบุ๊กบิ๊กเจือเหลือเกินเจ้าว่าคนเฮานั่นบ่สามารถเลือกเกิดได้แต่สามารถเลือกที่จะเป็นได้เจ้า อย่างตัวน้องบุ๊กบิ๊กนั่นบ่สามารถเลือกเพศที่จะเกิดได้แต่น้องบุ๊กบิ๊กสามารถเลือกที่จะเป็นน้องบุ๊กบิ๊กในแบบที่ดีที่สุดได้เจ้า เพราะว่าสีผิวชาติพันธุ์หรือเพศบ่ได้เป็นขีดจำกัดในการแสดงศักยภาพของตัวเราเลยเจ้า เพราะว่าคนเฮา คุณค่าของคนเฮานั่นมันขึ้นอยู่ที่การกระทำเจ้า คนทำดีย่อมได้ดีคนทำชั่วย่อมได้ชั่วเจ้าหากน้องบุ๊กบิ๊กกระทำแต่สิ่งดีๆน้องบุ๊กบิ๊กเชื่อว่า ผลของการกระทำนั่นก็จะส่งมอบให้น้องบุ๊กบิ๊กเจ้า น้องบุ๊กบิ๊กเป็นลูกหลานของคนเมืองโป่งเนี่ยเจ้าจะได้ก็ขอความฮักความเมตตาจากคณะกรรมการทุกๆท่านและก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโป่งให้น้องบุ๊กบิ๊กคนนี้ด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ นะคะ ต้อนรับเธอด้วยนะคะสำหรับสาวงามมาค่ะเดี๋ยวน้องก็จะบอกเองนะคะ
เสน่ห์ไทยงามมารยาทเสน่ห์ชาติงามวัฒนธรรม เสน่ห์เลิศล้ำหลายเชื้อชาติ เสน่ห์บุปชาติล้วนงามตา เสน่ห์ล้ำค่า พระธาตุดอยหยวกเจ้า สวัสดีเจ้า น้องแม็กกี้ อายุ 20 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังใดจังใด ปีนี้น้องแม็กกี้มาเป็นปีที่2แล้ว ก็ขออ้อนวอนท่านคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องจาวอำเภอปงทุกคน เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแม็กกี้คนนี้ด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะ นะคะต้อนรับเธอด้วยค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ชนภักษรวจิตสุวรรณชื่อเล่นน้องบีบี ผู้เข้าประกวดหมายเลข10ร้านสัญญาซาลอนส่งเข้าประกวด สิ่งที่เขาขาดเราอาจจะมี แต่สิ่งที่เขาดีเราอาจจะด้อย เลือกไม่ได้เลยนะคะว่าจะเกิดเป็นเพศใด แต่ที่เลือกได้คือเกิดเป็นคนดี ใครว่าตามเราไม่ตาม ไม่เกะกะระรานพานเสเพ ถึงเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ก็ไม่ใช่โจรปล้นใครกินค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยกินใจนะเธอคุณนงเลยค่ะ
ฉันมีชีวิตจิตใจทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง มีทุกข์มีสุขผิดหวังไม่ต่างอะไร กับคนอื่น ถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน ฉันสู้ฉันทนดิ้นรนไม่ขอใครกิน สวยมั่นทันสมัยมีสมองและพร้อมใช้เสมอ ร้านเสริมสวยคุณเพิกและโรงสีชัยชนะส่งเข้าประกวดน้องเคนคุงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อต้อนรับเธอด้วยค่ะ
ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงสาขาการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
เนื่องจากผมไปที่บ้านก็ไม่เคยเจอมันเลยฮะ มันจบท่องเที่ยวนี่เอง
ค่ะ
ปัจจุบันครับอาชีพค้าขายครับ
ค่ะขายอะไร
ขายยาฮะท่านสารวัตรจับเลยครับ ความสามารถพิเศษพูดได้6ภาษาพี่จุ๋ม
ค่ะ โอ้โห
และความใฝ่ฝันของเธอเธออยากจะเป็นกระเทยที่สวยที่สุดในโลกครับ
ค่ะแล้ว
ผู้ส่งเข้าประกวดครับคุณแม่กับคุณน้าและคุณป้ามา3ท่านครับอยู่ตรงนั้นนะมาส่งเธอเองครับ
ค่ะแล้วเธอเป็นคนก้าวร้าวนะเนี่ย
หมายถึงว่าเธอก้าวร้าวแบบพูดวีนใส่ผู้ใหญ่เหรอพี่
เปล่าเธอก้าวไปที่ไหนร้าวที่นั่นเลย
ยังไงฮะ อ้าว
大家好，我是张一手，我的不要头嘞。大家就谢谢你 for 大家。สวัสดีค่ะ หนูชื่อวรปริยาเถาแล เป็นลูกคุณแม่วันเพ็ญเถาเลค่ะ แล้วใครอยากกินน้ำปั่นๆนะคะ เชิญเลยค่ะ มงอยู่ที่หนู ไม่รู้ไม่เชื่อ เชิญ
ปรบมือให้เธอด้วย
ค่ะ